สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเช้ามื้อนี้ครับกับภารกิจเก็บผักบุ้งครับ เก็บผักบุ้ง กับยายริครับ นำเก็บให้ลูกค้าครับ ผักบุ้ง ยอดบ่ค่อยใหญ่ครับเนาะ เพิ่ง ประมาณ2 เดือน ผักบุ้งแปลงนี้ ยอดมันคือน้อยใช่ไหม มันกระด้องบ่ เป็นผักบุ้งบ้านเฮาธรรมดาแหละ <laughs> ยอดไม่ค่อยอวบ
มันล่าแล้ว
แต่ก็แตกยอดดีโอ้โหไอ้นี่ก็มาลุย
มันจะออกดอกมันจะออกดอก
นะ อย่าไปเหยียบ
มันจะออกดอก
นะ
มันก็เลยบ่งาม
นั่งเรียบร้อย
ดอกมันเริ่มออกแล้ว ดอกมันยังมันก็สีใหญ่อยู่มั้ง มันเริ่มออกดอกแล้วดอกมันก็
มันยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เก็บแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ใส่
สังเกตยอด ยอดเริ่มไม่อวบแล้ว ใกล้จะเป็นดอกแล้ว ช่วงนี้มันก็เริ่มเป็นดอกแล้วอีกสัก วิทย์2 เดือนพุละ จังสีเริ่มมี เข้าสู่
กินฮะ
กระบวนการ แตกยอดใหม่ ยอดยาวยาว พอได้เก็บครับ ละร้อย
ยาวเลยน้อย
ได้มือละ10 กว่ามัด
ลวกกินแซ่บอยู่เมื่อคืน
เห็นยังออกยอดดีครับ แต่ว่ายอดยังบ่ทันอวบปานใด เพราะว่ามันใกล้จะออกดอกแล้วเนาะครับ
เริ่มจะออกดอกแล้ว
เดี๋ยวมือใหม่เนาะครับที่มาอัปเดต ให้เบิ่งอีกว่าหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วมันจะเป็นอะไร สิใหญ่ขึ้นบ่สิดีขึ้นบ่ครับ
กินข้าวแล้ว
รอบนี้ยอดยังน้อยครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มีน้ำก็